สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะแล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุก
สวัสดีครับผม
ครับผม
คน วันนี้นะคะทุกคนโฟกัสกับพี่ฟิล์มเนี่ยไปขายไอติมมาทั้งวันเลยนะคะ
จ้า
ทุกคนคือแบบว่าเหนื่อยมากเลยใช่ไหมพี่ฟิล์ม
โอ้ย ใช่เหนื่อยจนแบบว่าแบบน้ำลายที่หยดลงไปในถังไอติมเลยนะครับผม
ฮะ
เอ้ย
โอ้ยติมเลย
เผลอเอาไปให้ลูกค้า ล้อเล่นครับผม
อะไร
โหพูดซะน่ากินเลยนะวิม
แล้วพี่ฟิล์มไหนๆวันนี้เราก็ขายไอติมกันแบบว่าเหนื่อยพี่ฟิล์มโฟกัสเดี๋ยววันนี้โฟกัสจะพามาเที่ยวห้างนะ
โห
นี่คือห้างที่จะมาเที่ยวกัน
นี่คือห้างสรรพสินค้าเหรอเนี่ย
ใช่พี่ฟิล์มวันนี้จะมาเดินแบบผ่อนคลายกันวันนี้โฟกัสกับว่าโฟกัสจะมาช้อปปิ้งอะไรประมาณนี้พี่ฟิล์ม
โอเค ครับผม
เดี๋ยวจะมาดูนี่จะมีแผ่นเกมมานี่อะไรให้เล่นหรือเปล่าเนี่ยห้างนี้
ใช่ มาพี่ฟิล์มคะตามโฟกัสมาเลย
อ่ะนำไป
มานี่ค่ะมาโอ้พี่ฟิล์มดูสิแค่ข้างหน้าก็น้ำพุแบบว่าเป็นหัวใจเต็มเลยอะ
เฮ้ย
เออ
ใช่มาโอ้
เฮ้ยจริงอ่ะ
พี่ฟิล์มดูดิมีหลายร้านเลยอะ
นั่นดิโห
โอ้โหมา
มีเม็ดน้ำเป็นแบบหัวใจเลยนะ
ใช่พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มมาดูนี่สิ
เฮ้ย วิ่งได้ด้วยเหรอ
พี่ฟิล์มมาดูนี่สิ หุย ร้านนี้เป็นเสื้อผ้าลดราคาพี่ฟิล์ม
โอ้มีแบบลด70ลด60
เหรอ
ว้า
50
วน่ารักมากเลยพี่ฟิล์ม
โอ้จะมีชุดผู้ชายให้วีไหมเนี่ย
โห
อุ้ย
รู้สึกจะมีแต่เสื้อผู้หญิง
พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มโฟกัสขอซื้อชุดหนึ่งนะ
เออเอาดิเอาดิ
เอาชุดอะไรดีอ่ะอุ้ย อุ้ยน่ารักเปลี่ยนดีกว่า อุ้ยชุดนี้ก็น่ารัก
โอ้นี่เหมือนโฟกัสเลยเนี่ย
งั้นโฟกัสเอาชุดนี้แล้วกัน
ของยังมีทางขึ้นด้วยเนี่ยวีม
นั่นสิ
ใช่มีอีกเหรอเดี๋ยวพี่พิมพ์เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ไม่เป็นของผู้ชาย
ใช่
ไม่มีของผู้ชายเลยอ่ะ
ใช่ห้างเนี่ยอุ้ยนี่ไงผู้ชายตรงนั้นมีสูตรอยู่
ว้าวพี่ฟิล์ม
โอ้โห
<laughs> เบลเบลอย่างนั้นเลย
โอ้แบบชุดเกาหลีเกิน
พี่พิมพ์ดูนี่ดิหัวใจอ่ะ
เอ้ย
โอ้โหเท่เลยฟิล์มแดงแดงขาว
อะไรวะเนี่ยพี่พิมพ์เอ้
นี
ยเฮ้ย
เป็น่ไง
พี่พิมพ์มาเร็วเร็ว
อันนี้ดูก่อนดีโอ้โห
อ๋อโอเคโอเคโอเคมามามา
นี่ก็เป็นช่างท็อปนี่ตัวนะ
อุ้ยพี่พิมพ์เนี่ยจะได้ใส่คู่กับโฟกัสเนี่ยเออเนี่ยเนี่ย
<laughs> หลุงจัด
มันต้องมีการลงการเลือกนะ
อ๋อ เอ้ยเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะว้าวมีชุดอะไรเต็มเลยไปพี่ฟิล์มเดี๋ยวเราพี่ฟิล์มเลือกก่อนนะ
ขออีกนิดนึงแป๊บเดียวจริง
ได้ได้ได้
รีบเลือกเสื้อกัน
ๆนี่ไง
อุ้ย
นี
อุ้ยเท่นะ
่
อุ้ย
นี่ไงโอ้โหโคตรโอป้าเลยอะ
ชุดนี้ก็เท่ ชุดไหนดีพี่ฟิล์ม โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยจะใส่ชุดไหนดี
เอาไม่ใช่นั่นเหรอ
โรงแรมนี้คือไม่มีเคาน์เตอร์นะหยิบ
ไม่ใช่โรงแรมค่ะห้าง
ห้างนี้ไม่มีเคาน์เตอร์จ่ายตังค์นะเนี่ยใครอยากได้ก็หยิบไปเลย
อืม
อุ้ยชุดนี้ก็น่ารักอ่ะ
โอ้ตายแล้วตอนนี้โฟกัสเพลินมากเลยนี่ขนาดแผนกแรกนี่ก็ปาเวลาไปเยอะเลยนะพี่พิม
นั่นสิ
อุ้ย
ไปดูแผนกอื่นโอ้โหดูเห็นชั้นล่างไหมเห็นชั้นล่างไหม
อุ้ย อันนี้น่ารักเอานี้ละกันพี่พิมพ์คะไปเร็วค่ะไปชั้นล่างกัน
ไปโอ้
อุ้ยพี่พิมมาเร็ว
Let's go
โอ้โหวิ่งกระโดดแรงมาก
อ่ะ ชุดนี้ราคากี่บาทคะ
โอ้มีนี่มีเคาน์เตอร์โอ
ฟรี ไม่มีฟรี้นะ
ชุดนี้ประมาณ
ไม่มีคนขาย
สองชุด ชุดหนึ่ง ก็ประมาณ1,100นะครับแต่ทางร้านเราเนี่ย
ไม่มีคน
ครับ
ลดประมาณ 70% นะ
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่มีคนขาย
จาก 1,000 เหลือ 500
งั้นลด 100% ไปเลยครับลด100%ไปเลย
ไม่มีคนขายโฟกัส คนขายไม่อยู่โฟกัส
ไม่ได้ครับเดี๋ยวร้านเราขาดทุนครับ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะพี่พิมพ์ไปแล้วไปร้านต่อไปกัน
โอเค
โอ้ยกำลังบ่นเลย
อุ้ย ตรงนู้นก็มีอีกเหรอเฮ้ยตรงนี้มีชุดอีกอะพ่อ
เหรอ
อันนี้คือชุดอะไรคะหรือเป็นอะไรหรือว่าอ๋อเป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่
นี่ไง
นี่ใครจะแบบว่ามาขายกาแฟอะไรก็มาได
นี่รู้สึกจะเป็นร้านขายเครื่องด้วยนะ
้
มียูนิฟอร์มด้วยนะ
อุ้ยนี่ร้านสวยมากอุ้ยตรงนี้สวยมากเลยค่ะพ่องั้นโฟกัสขอถ่ายรูปไปแล้วกัน
อืม
อ๋อ
แชะ เสร็จเรียบร้อยพี่พิมกินกาแฟนะเดี๋ยวโฟกัสเลี้ยงเอง
โอเคจะไป
แต่หยิบไม่ได้
อืม
โอเคอ่ะกินอ่ะกิน อร่อยเหมือนกันนะพี่พิมพ์แล้วร้านเนี้ย
อ่า
ป่า
มาไปกันต่อดีกว่าต่อไปตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้ว้าว
โอ้เลยไปก่อนเลยลอยเลย
อันนี้เป็น อันนี้เป็นชุดนอน อ๋อแต่ตอนนี้เช้าอยู่เราไม่ใส่ชุดนอนหรอกนะทุกคนเนาะ
ชุดหมีด้วย
ป่าดูห้องอื่นบ้างห้องอื่นบ้าง
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ดู หมวดอื่นบ้างหมวดเสื้อผ้าเราดูนะไอ้นี่โบอันนี้น่าสนใจ
อ่ะ โอ้ ยน่ารักอุ้ยใส่บอลหน่อยดีอ่ะ
ตายละมีแต่ของผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะ
น่าใส่ นั่นสิ
อุ้ย น่ารั
ป่าได้แล้วพี่เวม
ก พี่พิมมาแล้วค่ะ อุ้ย
ตัดผมพี่เวม
ตัดผมเหรอ โอ้ my god
อ๋อนี่โนมีทรงให้ใหม่ให้นะ
อ่ามีรูปใหม่นี่เกี้ยง
เออ นี่ไงเอาทรงนี้แล้วกัน
นี่แล้วสีนะครับ
เดี๋ยว สี เอาสีผมอ่ะ เอา
ลองเดินดูให้ดูข้างในนะมันจะมีข้างในไหม
มีเนี่ยข้างในเนี่ยครับ
อ๋อ
ผมมี ตัดผมทรงพระ
เดี๋ยวโฟกัสขอไปดูสีผมก่อน
หรอ
ประมาณนี้ เสร็จหรือยังครับพี่เฟรม
โอ้
เป็นไง โอ้โห พอดีว่าเป็นหนุ่มญี่ปุ่น
ปลา
โอเค
กระป๋องไงยากุซ่าครับผม
ไปกันต่อดีกว่านะ
โอเค
อุ๊ยต่อไปอุ๊ยตรงนี้ร้านโดนัท
คอย โอ้โห
พี่พิมร้านโดนัทพี่พิม
โอเค
โอ้ยจะหยิบอุ๊ย
เอ้ย
เฮ้ย
ข้าวไปเลยเหรอ
อ้าวมันข้ามไปเหรอ เฮ้ย
โอ้
เหมือนอนิเมะ
ข้าว
เฮ้ยมันเป็นพ็อปหรือเปล่าของพ่อพ็อปตกแต่ง
ที่เขาจะคาบขนมปังไว้
เหรอ
ใช่มาพี่พิมไปกันต่อดีกว่าค่ะตรงนี้
Let's go
ร้านอะไรทุกคนเค้ก
เค้ก
ร้านขนมอบเค้ก
นะฮะ
อบเนยโรยเกลือ
มัน
อ๋อ
โรยเกลือ
มีชุดด้วยนะน่ารักเลย
ใช่
ขนมอบเนยโรยเกลือเอ้ย
พี่พิมใส่ดิพี่ใส่จุดนี้ดิ
พนักงาน
ขนมอบเนยโรยเกลือเอ้ยขนมอบเนยโรยเกลือเอ้ย
เฮ้ยต่อไปนี่ข้างๆยังไม่ดูเลยทุกคนไปดูก่อนไปดูก่อนอุ้ยอันนี้เป็นแบบว่าโอ้
ขนมเกยเกลือเอ้ย ขนมอบเนยโรยเกลือเฮ้ยถูกแล้ว
ว่ายน้ำอะไรประมาณนี้
จริงดิ
อุ้ยกระโปรง
แต่พอดี
กระโปรง
โอ้โห
ไม่ต้องใส่
ใส่กระโปรง
ใส่กระโปรง ขอเลือกกระโปรงก่อน
มันก็ใส่ชุดเอี้ยมอยู่ใส่ได้ครับเนี่ย
ไม่ต้องใส่หมวก
โอ้โห
น่ารัก น่ารักน่ารักเลือกเอ้ยพี่ฟิล์ม
ว่าเลยหาใส่
หมดกันเกาหลี
พ่อขาโฟกัสเอาไปแบบนี้ได้ไหมคะ
ได้แล้วแต่
เอ้ยขอปิดอีกรอบ
แต่งตัวระบอกผู้หญิงมากดีกว่าแต่งผู้หญิงแข่งจับแต่งแข่งกับโฟกัสอะแต่งตัวก่อนตัว
<laughs> เออนี่สวยนี่สวย
โอเคมาไปกันไปกันเนี่ยเราไปพิมพ์เราไปพิมพ์ก่อนเราไปพิมพ์ก่อน ไปไปทุกคนต่อไปวนก่อนวนก่อนอุ้ยร้านหมวกร้านหมวกพี่ฟิล์มหมวกพี่ฟิล์มหมวก อ๋อหมวกอันอุ้ย
โอ้ย เฮ้ย มีหมวกหมีด้วย
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
นี่มันมาเฟียแล้ว
อุ้ย
หมดกันโบ
เฮ้ยเรายังมีโบอยู่ไหมพ่อ แต่แม่ดีกว่า อ้าวอ้าว
อ้าว
หัวร้อน
ไม่เป็นไร
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหัวร้อนอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงโอเค สรุปจะใส่เหรอ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงสวัสดีครับ
โอ้ยตกใจ
นี่เป็นร้านหมวกของเรา
อ้าว
ว้าว อุ้ย
หมวกแกะหมวกแกะ
อันนี้อุ้ยน่ารัก
ไปดูดิ
มาดูต่อไปดูต่อไปดูต่อไม่เป็นมาแล้วค่ะไม่เป็นมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิงครับ
เอากลมกลืนมากเลยนะ
ชอบหมวกใบนี้ใช่ไหมครับ คือทางเราไม่จ่ายครับทางเราจะปล้นครับส่งเงินมาให้หมดครับมีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
<laughs>
ไม่มีไม่มี
โอเคงั้นไป
อ่ะไปกันดีกว่าคนไป
let's go นี่ไงไม่ค่อยเข้า
อุ้ยต่อไปอุ้ยร้านอะไรคะอุ้ยแต่งหน้า
เอาเล่นไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
ว้าว
คือเจ๊จะบอกว่าเจ๊เนี่ยเป็นคนที่แต่งหน้าเหมาะมากเลยนะไหนขอดูหน้าเราหน่อยสิ
อุ้ย
ไม่สวยเท่าไหร่ไม่สวยเท่าเจ๊
เฮ้ยเจ๊หนูสวยกว่า
นี่ตามเจ๊มาตามเจ๊มาเจ๊เซ็นที่นี่
โอ้
ตามเจ๊มาตามเจ๊เข้าไป
เชื่อเจ๊สิเจ๊เรียนมา
นี่เอาหน้านี้นี่อันนี้3 ใส่ไปเลยเดินชนไปคลิกก็ได้อะ
หน้าแมว
เนี่ยนะ
นี
ไหนหันมาสิ
่
เจ๊ถามจริงนะมันสวยตรงไหนอ่ะ
ผู้ชายไง นี่อันนี้พูดผิดนี่เจ๊บอกเจ๊แนะนำอันนี้นี่ อันแรกเลย
โหตาแมวเลยเนี่ย
อันแรกเลยหันมาสิโอ้โห
โหตาแมวเลย
โอ้โหตาโตโมโหลานเลยกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอันนี้ดีกว่า
โอ้โหเธอตกใจอะไรเนี่ยฮะ
โอ้โห โคตรเท่อะ
อุ้ยเอ้ยนี่พวก
ป่ะ
เราหนึ่ง เป็นแมวแล้วกันอุ้ยอันนี้กันอ่ะเก็บไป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 
ไป let's go
อุ้ย อุ้ยอันนี้กัน อ่ะไปกันค่ะทุกคนไปกันกับพ่อ อันนี้ร้านนี้ร้านนี้อุ้ยเครื่องเพชร
เฮ้ย เครื่องพลอย
อุ้ย ต่างหู
ไม่อยากจะตามหัวมันเท่ๆมั้ง
ใส่ได้ไหมอุ้ย ใส่ได้จ ด้วย
<laughs> ไปอยู่คนละแล้วไปได้แล้ว
พี่ฟิล์มโฟกัสได้ prop ใหม่
ตรงไหนมีเท่มั้งอะ
<laughs> ร้านสวยมากนะแบบสไตล์สีดำเงี้ย
เหมือนจะมีแต่ของผู้หญิงน่าจะใส่บ่ได้ดิ
ใส่บ่ได้
พี่ฟิล์มใส่สีดำพี่ฟิล์มใส่สีดำ
เอ้า ยังไม่ใส่เลย
<laughs>
ดิโอ้โหดิ
<laughs> พี่มีต้องใส่ตุ้มใหญ่ๆเนี่ยข้างนอกไง
นี่ ผมมาใส่ได้หลายตุ้มเลยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยหลังร้านมีสร้อยเพชร
เนี่ย perfect
โอ้ยทำไมโฟกัสใส่ไม่ได้อ่ะอุ้ย
ใส่ ใครอะ
พี่ฟิล์มโฟกัสว่าครั้งต่อไปเราไม่ต้องใส่ชุดธรรมดาขายไอติมละ
เขาเรียกอะไร เขาเรียกจี้หรือล็อกเก็ตนะเนี่ยจี้
น่าจะมาเนี่ยเป็นร้านคัพเค้กแบบ
อุ้ย คัพเค้กโอ้โหมีทั้งหลายชั้น
ธรรมดาธรรมดา ไอ้พี่โฟกัสไปชั้นต่อไปดีกว่าไปชั้นต่อไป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 
รีวิวหมดวันไหนเนี่ย โอ้โห
ไปชั้นต่อไปกันพี่ฟิล์ม
โอ้เป็นห้างที่กว้างมากเลยนะเพื่อน
ถ้าเราจะรีวิวหมดวันนี้น่าจะแบบว่า หลายชั่วโมงเลยนะ
โอ้วิว
อุ้ยอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าห้องพักในแบบว่าเอ้ยใช่โรงแรมไหมเนี่ยทุกคนเฮ้ยทุกคนห้องนี้สวยอะ
เหมือนห้องพักเลยนะ
เฮ้ยพ่อขาต่อไปเนี้ยเราต้องขายแบบว่าเราไม่ได้ใส่ชุดธรรมดาขายไอติมแล้วไงเราใส่ชุดแบบนี้ขายไอติมเลย
อ๋อ
ได้ prop ใหม่ว้าวอุ้ยห้องน้ำสวย
เนี่ย โอเค
ว้าว
โอ้ย ไปห้องกว้างจัด
เฮ้ยวิวดีมากเลยเนี่ย
นี่ไง ยอด
สวัสดีเจ๊
อ๋อ
หวัดดีจ้า
เจ๊
หวัดดี
นี่นึกว่านี่
ว่าไง
เจ๊ไม่แบบว่าไปทำผมอะไรหรอวันนี้ดูผมหนูสิเจ๊ผมหนูสวยมากๆเลยนะเจ๊
ผมเจ๊อยู่ในหมวกเจ๊เก็บไว้ก่อน
โอ้โห
ลุคนี้กำลังมาแรงปี 2023 ก็ดังปังแน่นอนค่ะตรัชไป let's go
โห
เจ๊
ตรัชในกล่อง
แต่นี่มัน2021แล้วนะ
ฮะ ไม่ไงมันจะดังในปี 2023 ไง
อ๋อ
อ๋อ
ไปไปต่อไปต่อไปต่อ
ที่เราจะจำได้
อุ้ยห้องนี้เป็นห้องอะไรอะเจ๊อุ้ยห้องเล่นเกมว้าวเจ๊มาแข่งกันนะเจ๊
มา
เอาแล้วตอนนี้
ติงติงติง
อุ้ยเจ๊มีคนโทรมาแป๊บนึงนะ
มีตุ๊กตาหมีโอเคเลย
พวกเขามีให้เราขับรถด้วยอ่ะ
อ๋อ
นี่มันแบบว่าเขาเรียกว่า ตู้เกม
โลกเกม
ประมาณนี้อะแกไปต่อไปเป็นต่อก็จะเป็นแบบว่าพวก
โอเค
เหมือนห้องพักเลยอ่ะ
อุ้ยโอ้
เป็นห้างที่มีโรงแรมอยู่ในตัว ใช่ป่ะ
พี่พีมาพี่มานี่พี่มาห้องสีม่วงพี่มาห้องสีม่วง
มีอะไรครับห้องสีม่วงมีอะไรครับ
อุ้ยคือมันสวยอะค่ะว่าดูสิคะ
ไปไหน
โอ้โหอลังการเลยนะมี
สวยมากปัง
ไปไหน
มาก เอาประกาศมาจากห้องนี้แล้วพี่เห็นปะ
อ๋อ
มีอะไรโอ้โหพ่อยังมีชั้นบนอีกไหมเนี่ยโอ้โห เอาแต่กลาสทุกคนอุ้ยอันนี้คือ
มีอะไรอ่ะห้องอะไร
ห้องขายผลไม้
ห้องหูแมว
ฮะ ใช่เหรอใครมาเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันทุกคนน่าจะเป็นผลไม้
ไม้มันตีผลไม้แต่มันไม่ขายผลไม้
อุ้ย
ใช่
พ่อ
ดูพี่พิมพ์ซะก่อนนี่ หน้าบิงไปด้วย
เจ๊หนูใส่ด้วย
ผลไม้
โคตรเท่เลย
ใส่อันนี้ด้วยแล้วกันนะเจ๊อุ้ย สวยมาก
ไอ้เท่ดีอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอันนี้เป็นนี้อุ้ยสวย
เท่ คือความ
ไปเจ๊ไปกันต่อ
กระโปรงกระเป๋งกระเป๋ากระโปรง
เฮ้ยสัตว์เลี้ยง
อุ้ย
มันก็
พี่บีมดูชั้นบนนี่มีสัตว์เลี้ยงด้วย
อุ้ย
ดูข้างหลังดูข้างหลังข้างหลังนี่ไงหมูเหรอ
อุ้ยน้องหมูเอาน้องหมูไปเลี้ยงได้ไหมอุ้ย
หมีนะหมู
หมู
เลี้ยงอะไรดีพี่บีม
จิ้งจอกครับ นี่คนไทย
อุ้ยเลี้ยงทั้งหมูเลี้ยงทั้ง
หมา
สุนัข
อ๋อ
มีอะไรน้องแมวอีกน้องแมวอีก
การดูตู้สัตว์ดีดูตัวนี้ดิ
เฮ้ย อันนี้พี่ฟิล์ม
ไม่ใช่ ไม่มีกบเลย
อุ้ยพ่อดูดิคะหนูเลี้ยงแมวกับหมูแล้วก็น้องสุนัข
โอ้โห
มันไม่เปลี่ยนตาย
มาห้างที่นี่นี่โอ้โหคว้าอะไรได้คว้าเลยนะเนี่ย
อ่ะ ไปกันต่อดีกว่าชั้น
โอ้ยมีหมาเกาะหลังด้วย
ท้ายสุดกับชั้นสุดท้าย
ดูดิกันดูดิหลังดิหลังดิ หลังดิ
ไหนเนี่ยอุ้ยอุ้ยน้องน่ารักพี่พิมพ์บอกโฟกัส
มันใช่หมาเหรอพี่ฟิล์ม
เนี่ยข้างหลังผมอะ
ใช่ค่ะหมาค่ะ
แรคคูนมาเอาหมานี่
พี่พิมพ์ดูกระเป๋าโฟกัสดิ
เฮ้ย เดี๋ยวกระเป๋าเนี่ย เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่
นี่น้องหมา
เอ้ยเอ้ยหมามุดกระโปรง
อ้าว
ไม่ใช่หมาหมาอยู่ในกระเป๋า
หมาเข้าไปในกระโปรง ไปไป
ต่อชั้นสุดท้ายชั้นท้ายสุดนะคะทุกคนอุ้ย
ตรงนี้มีห้องพักแล้วพี่ฟิล์ม
อุ้ยอ๋อเหมือนแต่ละห้องพักจะไม่เหมือนกันค่ะพ่อ
โอ้ห้องนี้ห้องใหญ่มากโอ้ยอุ้ยมีห้องใต้หลังคาด้วย
โอ้ย น่ารักหู
โห
อุ้ย
โห
หัว
ชั้นดาดฟ้านี่
ใช่ใช่ใช่โอ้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 
โคตรสวย โอ้ยมีอีกอุ้ยการ์ด
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อ้าวนอน
ไม่ได้นะนอนแบ๊วเกินไป
มาไม่เป็นไรกันต่อดีกว่าเร็ว
โอ้คนสร้างนี่แบบสุดยอดมากเลย
ใช่
น่ารัก
น่ารักอุ้ย ห้องอะไรคะเนี่ยไอพี่พามาเร็วค่ะห้องน้ำหอมเหรอ
อุ้ย
เฮ้ยห้องเขาเรียกว่า
ห้องเต้น
รอ
ห้องแดนห้องแดน
ร้านอาหาร
ห้องดินเนอร์
เออใช่
อ๋อนี่
อ้าวอีกแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเต้นโชว์กันนะคะทุกคน
กันแหกตายเยอะ
ป่า
ต่อดีกว่าไปต่อดีกว่า
เฮ้ย เดี๋ยวได้
เอ้ย เอ้ย
ไม่เป็นไรคิดว่ามันเท่ดี
เอ้ย เอาไป ห้องอื่นน่าจะอุ๊ย ห้องยูนิคอร์น
ไหนโอ้ยสนใจ
เดี๋ยวข้างบนมี มียูนิคอร์นให้เลี้ยงด้วยข้างบนน่ะ
แต่งตัวเป็นยูนิคอร์นเลย
รอ ผมหมวกเท่มากเลย
อุ้ยคอยดูข้างหลังโฟกัสดี้กระเป๋าอะ
คือ
กระโปรงกระเป๋ากระเป๋งอะโอ้โห เบียดกับหมาไปเรียบร้อย
เอ้ย
ใส่มั่วแล้วนะ
เอ้ยมาเร็ว
มา ใส่ให้หมด
ไหนก็จะหมดแล้วแต่อุ้ย
เฮ้ยขี่ได้
มาค่ะทุกคนตอนนี้ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะต่อไปไปดูต่ออีกนิดนึงดีกว่าเอ้ยต่อไปนี่เป็นรูปหมีด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
คืออะไร
ตีหมี
โอ้เท่ว่ะ
ตีหมี
ไปรออะไรครับ
จัดเสร็จ
ใส่ให้หมด
อุ้ย
โอ้เป็นชุดแล้ว
เอาให้หมดครับ
ไม่มีอะไรนะกวาดให้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับผม
ก็กวาดด้วย
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับเดินให้หมดครับ
ป้าเดี๋ยวเราไปปิดกันที่สระน้ำดีกว่า
นี่
ครับผม
อ๋อ
<laughs>
นี่มาพ็อปเต็มมาก
แป๊บนึงนะกัดแป๊บนึงกัดหนักคอมีดอกไม้ไหม
อุ้ย
แล้วก็ลาบ
ไม่มีอุ้ยตรงนี้มีห้องแบบมงกุฎอีก
อ่า
รบกวนถามนิดนึงครับ ยังมือว่างหยิบดอกไม้ครับ
อุ้ย
โอเปนนะ
ตอนนี้ไม่มีเข้าแล้วเข้าปราสาทแล้ว
อุ้ย อ่ะรอแล้วครับ เดินครับผม
ว้าว
รอเลยครับเดินกว่าเลยครับจังหวะนี้
โหเดินเอาเลยโฟกัส
ไม่เน้นสวยครับไม่เน้นสวย
เหมือนคนบ้าเลยนะตอนนี้
เน้นเยอะครับดู ครับอัดแน่นนี่สิครับคุณผู้ชมให้ตายเถอะ
โอ้โห
ค่อนข้างที่จะ เละไปหน่อยนะ
นี่เดินจะซื้อไปใช้เองนี่ซื้อไปขายครับเนี่ย
แบบเหมือนใส่แต่ว่ามีเอาไปขาย
จะไปใช้เองเลยเหรอ แต่ประมาณนี้มันไม่มีไม่ปิดตรงสระว่ายน้ำเอื้อขาหัก
โอ้ย ความจริงตายเลย ไปครับโอ้โหผู้สาวว่ายน้ำนี่กว้างมาก
โอ้
ว่ายน้ำอีกนิดนึงว่ายน้ำอีกนิดนึง
โอ้โห ไม่จมเลยครับเนี่ยชุดแน่นขนาดนั้นเล่นน้ำได้ด้วยเหรอ
มันน่าจะหนักนะน่าจะจมนะ
อุ้ยพ่อโฟกัสเพิ่งรู้ มีน้องหมีตรงนี้ด้วย
อืม
ก็เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆกับการที่เรามาเที่ยวห้างกันในวันนี้นะคะก็
อัดแน่นไปด้วยชุดนะครับผม
ใช่ค่ะใครนะคะที่อยากมาแต่งตัวแบบเรานะคะเดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะทุกค
ก็
ครับ
ครับ
น
ผม
ผม
ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะโฟกัสกับพี่ฟิล์มแล้วก็พ่อต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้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 ถ่ายรูปทีนึงถ่ายรูปทีนึง อะแฉะโอ้โหบังไม่ฟิล์มไปหมดแล้ว
ใช่ เซลฟี่เซลฟี่